จากอดีตกาลจวบจนปัจจุบัน ยังไม่เคยมีใครที่จะสามารถปฏิเสธความรักและความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของสตรีที่ก้าวขึ้นสู่ฐานันดรของความเป็นแม่ที่มีต่อลูกได้เลย นั่นมิใช่เพียงแค่สัญชาตญาณของความรักลูกที่สรรพสัตว์เกือบทุกชนิดต่างมีให้แก่ลูกของตนเอง เพราะสำหรับมนุษย์เราแล้วสิ่งนี้คือจิตวิญญาณอันสูงส่งที่ถ่ายทอดคุณค่าแห่งความมีมนุษยธรรมอันเป็นอารยธรรมแห่งชีวิตที่สืบทอดกันมาแต่บรรพกาล ความรักที่แม่มีต่อลูกนั้นไม่อาจเปรียบเทียบหรืออธิบายด้วยภาษาที่เราต่างใช้สื่อสารกันได้ เพราะภาษาแห่งความรักที่แสดงออกถึงความเสียสละมีใจเอื้อเฟื้อไม่เห็นแก่ตัวไม่หยาบคายไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิดของลูกแต่ก็ไม่ยินดีในการกระทำความผิดไม่โอ้อวดความมั่งมีของตนเองแต่มีใจสุภาพพร้อมให้ความช่วยเหลือด้วยไมตรีที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคุณลักษณะเหล่านี้คือความดีงามอันเป็นมรดกล้ำค่าของชีวิตที่พึงเก็บรักษาไว้เพื่อสร้างสรรค์โลกของเราให้บังเกิดสันติสุขที่เที่ยงแท้ถาวรได้อย่างเป็นรูปธรรมด้วยเหตุนี้ทุกชาติในโลกต่างพยายามที่จะจัดให้มีวันเพื่อรำลึกถึงพระคุณของแม่เป็นพิเศษซึ่งประเทศไทยก็เคยจัดงานวันแม่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองอุบัติขึ้นปีต่อๆมาจึงยกเลิกไปโดยปริยายจวบจนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เมื่อสภาสังคมสงเคราะห์ได้กำหนดให้จัดงานวันแม่แห่งชาติในวันที่ สิบสอง สิงหาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนับจากปีนั้นมางานวันแม่แห่งชาติจึงกลายเป็นวันสำคัญประจำชาติเป็นวันสำหรับการยกย่องเชิดชูเกียรติสตรีไทยทุกคนให้ทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ แม้หลายปีมานี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จะมิได้ทรงออกงานเสด็จพระราชดำเนินไปเพื่อเยี่ยมเยียนพสกนิกร ด้วยพระอาการประชวรก็ตาม แต่ด้วยจิตสำนึกของเหล่าพสกนิกรไทยในพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อครั้งยังทรงพระยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผู้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระราชภารกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพ และความเป็นอยู่ของราษฎรผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทห่างไกล โดยเสด็จพระราชดำเนินพร้อมกับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ไปทั่วทุกหนแห่งในแผ่นดินไทยนี้ นอกจากจะทรงดูแลช่วยเหลือความเป็นอยู่ของราษฎรแล้ว ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ อันเป็นการส่งเสริมอาชีพที่เน้นการอนุรักษ์และส่งเสริมงานศิลปะพื้นบ้านที่มีความงดงามหลายสาขา เช่น การปั้น การทอ การจักสานเป็นต้น ทรงเอาพระทัยใส่ในกิจการด้านสาธารณสุข โดยได้ทรงดำรงตำแหน่ง สภานายิกา สภากาชาดไทย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศมาอย่างต่อเนื่อง พระเมตตาที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรไทยด้วยพระอิริยาบถที่งดงาม สุภาพอ่อนน้อม เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนทั้งในและต่างประเทศ จึงควรยิ่งแล้วที่ประเทศไทยได้เลือกวันที่ สิบสอง สิงหาคม อันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้เป็นวันแม่แห่งชาติ แม้ในยามที่ทุกชาติในโลกต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ประชาชนนับล้านต้องเสียชีวิต คณะแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครจากมูลนิธิเพื่องานสาธารณกุศลจำนวนมากมาย ต้องทุ่มเทแรงกาย แรงใจอย่างหนัก เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ติดเชื้อไวรัสร้ายนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์กว่า ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ปกป้องทางเดินหายใจแบบอากาศบริสุทธิ์ เพื่อใช้ในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ต่อการสาธารณสุขไทยในยามคับขันเช่นนี้ ปีนี้จึงเป็นรูปแบบการดำเนินชีวิตวิถีใหม่ที่เราทุกคนต้องรักษาระยะห่างจากกัน สวมใส่หน้ากากอนามัยเสมอ แม้กับคนในครอบครัว ส่วนใหญ่เราต้องทำงานจากที่บ้าน ตระหนักถึงความจำเป็นของการฉีดวัคซีนป้องกัน รวมทั้งยังต้องระมัดระวังไม่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงต่อการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศของเราเพิ่มจำนวนขึ้นวันละกว่า สองหมื่น คน ผู้เสียชีวิตอีกวันละกว่าร้อยคน นักเรียนจึงต้องเรียนระบบออนไลน์จากที่บ้าน ทำให้วันแม่ปีนี้ เป็นวันที่พิเศษ มีคุณค่า และมีความหมายที่เพิ่มพูนมากขึ้นกว่าทุกปี เพราะความใกล้ชิด เอาใจใส่ของคุณแม่ที่เฝ้าดูแล ติดตามการเรียนรู้ของลูกที่บ้าน ตั้งแต่เช้าจรดเย็น เป็นความเหนื่อยยากและลำบาก ที่ต้องเรียนรู้ระบบการศึกษาออนไลน์ ไปกับลูกที่คุณแม่ไม่เคยศึกษามาก่อน อีกทั้งยังต้องทำความเข้าใจบทเรียนไปกับลูก ทุกวิชา ทั้งภาคภาษาอังกฤษและภาษาไทย ปีนี้ คณะครูจึงพร้อมใจกัน กราบคารวะขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่าน ร่วมกับลูกๆทุกคน ในความรัก ความวิริยะอุตสาหะ ภาคเพียร อดทน ความมีน้ำใจอันดีงามยิ่ง ที่คุณแม่ทุกคนได้ภาคเพียร พยายามทุ่มเทให้กับลูกสุดที่รัก อย่างหาขอบเขตมิได้อย่างแท้จริง คณะภรดา คณะครู ร่วมอธิษฐานภาวนาขอองค์พระเจ้า พระแม่มารี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกที่คุณแม่เคารพนับถือ ได้โปรดประทานพระพร คุ้มครองคุณแม่ทุกท่าน ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง เจริญก้าวหน้า และประสบผลสำเร็จในธุรกิจการงาน เป็นคุณแม่ที่งดงาม และเต็มเปี่ยมด้วยความเป็นกุลสตรีที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นแม่ที่อยู่ในหัวใจของลูกทุกคนตลอดไป